จารย์เป็น จะเรียกว่าจริงๆใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อยไปเลยนะบิวอาจารย์เนี่ย
อืม
อาจารย์เหมือนเป็นแบบกูรูสมุนไพรไทย
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ทำมาทั้งชีวิตเลยนะคะว่านะคะในส่วนของสมุนไพรไทยนะคะ
โอเค อ
อืม
จริงๆก็เป็นนักวิจัยนะคะ
ืม
ค่ะอาจารย์เล่าจุดเริ่มต้นนิดนึงได้ไหมคะสำหรับการเข้ามาในวงการสมุนไพรไทยเพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่าอยู่มายาวนานแล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ อืม
ก็ต้องบอกว่าเกิดอยู่มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ก็คือพอเราเกิดมา คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนต่างจังหวัดอยู่เชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
อืม
พอเราเกิดมาแล้วก็เห็นแล้วว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็ทำเกี่ยวกับพวกสมุนไพรไทยสมัยนั้นเขาก็จะมีการทำสมุนไพรไทยหลายตัวถ้าพูดถึงสมุนไพรไทยเนี่ยเขาจะพูดถึง อาจจะเป็นชานะชาใบชาใบเมี่ยงใบ
อืม ค่ะ
ค่ะ
หม่อนสีเสียดหมากพลูอะไรต่างๆซึ่งเขามองว่าอันเนี้ยเป็นผลผลิตที่อยู่ในประเทศไทยแล้วคนสมัยนั้นเนี่ยคนไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะคนที่
อืม
ทำเกี่ยวมีความรู้เกี่ยวกับทางสมุนไพรเขาก็จะใช้ประจำนะคนมีการมีสูตรตำรับต่างๆที่ใช้สมุนไพรไทย
อืม
อืม
มานะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านก็อยู่เชียงใหม่เขาก็เป็นเรียกว่าพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะคะ
อ่
อืม
ว่าพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง
า
ตรงตัวเลยคือเป็นพ่อที่เลี้ยงลูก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 เลี้ยงต่างๆคนในไร่นะคะแล้วก็ให้เงินนะคะคือเราอาจจะคุณพ่อก็จะมีพื้นที่แปลงนี้ปลูกตัวนี้นะอีกแปลงปลูกตรงนี้นะ
ค่ะ อืม
พอปลูกเสร็จก็รวบรวมเอาไปส่งนะคะที่ต่างๆทั่วประเทศนะคะส่วนลูกไร่หรือลูกเลี้ยงของเราเนี่ยเขาก็มาอยู่ในที่ของเราแล้วก็ได้เบิกเงินไปใช้
ค่ะ ค่ะ
จับจ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็เก็บผลผลิตมาส่งสิ้นปีก็คิดเงินกันครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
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 ถ้ามีเงินเหลือก็รับเงินไปถ้าเงินไม่เหลือก็ต้องมาบอกว่าอ้าวปีนี้ยังไม่ขยันพอนะก็ติดไว้ก่อนปีต่อไปก็มีมานะคะอันนี้ก็เลยบอกว่าพอเราเกิดมาก็เห็นภาพ
ค่ะ เออ
อืม
นี้ก็ยังสงสัยว่าโอ้โหทำไมพ่อแม่ลูกเยอะจังเลย
อืม
มีหลายร้อยคนว่าพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะคะก็อันนี้ก็เป็นประวัติที่ทำให้เรามีความคุ้นเคยของสมุนไพรไทยมา
อ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
โอ้ เรียกว่าตั้งแต่เกิดจริงๆด้วยเนาะพี่การก็คือ
ใช
สมุน่ พริกคลุกคลีอยู่กับสมุนไพรไทยแล้วที่คุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์ทำก็คือเป็นการส่งขายที่เป็นผลผลิตที่เป็นสดๆใช่ไหมคะอาจารย์คะตัวสมุนไพรต่างๆอ๋อมีแปลง
ใช่ก็อาจจะเราต้องดัดแปลงค่ะเช่นสมัยนั้นเนี่ยเช่นถ้าสดเนี่ยมันจะขึ้นราติดเชื้อแล้วก็คุณภาพใช้ไม่ได้เราก็จะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
มี การทำสมัยนั้นเนี่ย pre-treatment เบื้องต้นเช่นมีลงอบลงบ่มเวลาเรา
ค่ะ
อ๋อ
ส่งเราก็จะเป็นสมุนไพรที่ผ่านการอบบ่มหรือบดอะไรเนี่ยมาก่อนแล้ว
อืมอืมอืม จะได้เก็บไว้ใช้ได้นานหรือเอาไปทำ
ใช่
อืม
อย่างอื่นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อื
อาจารย์
สมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าปีเนี้ยผลผลิตจะเป็นอะไร
ม
จะออกหน้าไหนพอถึงเวลาเขาก็จะเก็บรวบรวมให้ใช้ทั้งปีมาอบ
อืม
อืม
ค่ะ
บ่มทำให้แห้งแล้วก็ส่งไป
อืม
เพื่อที่จะใช้ทั้งปีปีหน้าก็วางแผนกันต่ออันนี้ก็คือการบริหารจัดการตั้งแต่
อืม
ในยุคอดีตเออ
สมัย ผ่านมาใช่ 60-70 ปีเป็น100 ปีเขาทำกันแบบนี้นะคะ
ชอบ ชอบไหมคะอาจารย์ตอนเด็กๆอาจารย์ชอบไหม
คือมีความรู้สึกว่าพอเด็กๆเนี่ยพอเราเริ่มโตขึ้นมาก็จะถูกใช้งานคือต้องไปจดบัญชี
อืม
นายคนนี้นายแม่แดงพ่อเขียวเนี่ยเบิกเงินไปแค่นี้ทำธุระทำปลูกตัวนี้เก็บเกี่ยวตัวนี้ถึงเวลาเขาก็จะเอามาส่งให้แต่ละเดือนแต่ละอะไรต่างๆทั้งปี
อืม อืม
อืม
มานะคะทำให้เราเห็นแล้วว่าโอ้โหเป็นธุรกิจอะไรที่เอาเงินเนี่ยจ่ายไปเบื้องต้นเนี่ยเป็นปีอ่ะ
อืม
อืม
ต้องเลี้ยงคนน่ะตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกโอ้ธุรกิจนี้เราไม่เอาแน่นอนเลยคือสมุนไพรมันดีนะแต่เป็นธุรกิจที่ต้องหาเงินเอามาจากจับจ่ายแล้วก็ซื้อของล่วงหน้าเป็นปีๆซึ่ง
อืม อืม
อืม
อืมอืม
สิ่งเหล่านี้มันต้องมีการบริหารจัดการที่ดีมาก
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็ยังเด็กเรายังคิดว่าเราทำไม่ได้หรอกไปหาเงินขนาดนี้เลี้ยงลูกขนาดนี้จับจ่ายกันอย่างนี้เอาของมาอบบนเก็บเนี่ยมันคือเป็นรายละเอียดที่
อืม อืม
ต้องแบบปลีกย่อยมากซึ่งจะต้องมีคนเอาใจใส่ดูแลแล้วต้องบอกว่าโอ้สมัยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำด้วยใจรักเพราะว่า
อืม อืม
คนไหนทำได้ไม่ดีเขาก็จะมาสอนมาบอกมาตักเตือนเนี่ยบางคน ไปกินเหล้าเมายามาก็จะโดนพ่อแม่เขาพูดแต่ไม่ฟังแต่มาเจอคุณพ่อคุณแม่ที่พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงก็ดุเนี่ยเขาก็จะเริ่มฟังละ
อืม อ่า
อ่า
ต้องทำตัวให้ดีขึ้นนะก็เหมือนทำตัวเป็นพ่อแม่เลยนะคะก็แอบคิดนะว่าโอ้เราต้องทำขนาดนี้เลยตอนนั้นเนี่ย
เอาจริงๆ ค่ะ
พูดตรงๆคือไม่ชอบเลย
ไม่ใช่
ก็เหมือน
นี่ตอบคำถาม
เป็นความเป็นภาระเราไง
อธิบายมาตั้งนานอาจารย์ตอบคำถามว่าไม่ชอบเพราะเมื่อกี้การถามว่าอาจารย์ชอบไหมคะตอนนั้นอาจารย์อธิบายมากแล้วมาตอบว่าอ๋อไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบด้วยรูปแบบใช่ไหมรูปแบบวิธีการ
ทำไมเสียสละได้ขนาดนี้ ให้รูปแบบที่เราเหมือนกับว่าทำแบบนี้นะคะ
ธุรกิจแบบนั้นอ่า ค่ะ
อืมอืมอืม
แต่แล้วพอด้วยความเป็นเด็กนะเอาเงินไปให้เขาใช้ก่อนนะใช้เสร็จนะถึงเวลาไม่ขยันก็ยังต้องรับต่อไปเราก็มีความรู้สึกแบบนี้นะคะ
อืม
แต่
ค่ะ
แต่
พอเราเริ่มโตมาเราก็เริ่มรู้แล้วว่าโอ้การที่เรา จะดูแลคนการที่เราจะดูแลผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพที่ดีการที่เราต้องทำที่คุณพ่อคุณแม่ทำสมัยนั้นคือการซื้อใจคน
อืม
อืม
การควบคุมเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะควบคุมคนเนี่ย
อืม
ใช้แต่พระเดชไม่ได้ นะ
อืม
อย่างน้อยที่สุดเวลาเราจะควบคุมคนเนี่ยเขาก็จะดูว่า เนี่ยเป็นพ่อนะเป็นแม่นะดูแลมาข้าวปลาอาหารทุกมื้อที่คุณกินที่พักทั้งหมดดูแลให้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งคุณต้องมีจิตสำนึกในการที่จะต้องตั้งใจทำงานให้ดี เก็บเกี่ยวของมาให้ดีอย่า
อืม
อืม
ของที่มันควรจะประหยัดจัดการได้ก็ควรจะจัดการ เขาจำได้เลยว่าคุณพ่อเขาก็จะสอนอบบอกแล้วเขาจะแบ่งเกรดเลยนะอ้าวเกรด
อืม
A พวกนี้ไม่ต้องพูดเยอะสามารถส่งเสริมเขาต่อไปได้ให้งานที่เป็นยากๆทำเกรด B
อืม
ก็โอเคอาจจะโอเคหน่อยคิดสร้างสรรค์ยังไม่เป็นเกรด C เกรด
อืม
D เกรด F อะไรก็ควรจะต้องทำยังไงนะก็เลยแอบทึ่งว่าเรามองว่าคนสมัยก่อนน่ะเขาอาจจะไม่ได้เรียนมากเขาอาจจะไม่มีเทคโนโลยีมากแต่เขามีสิ่งที่เขาสร้างมาด้วยเขาเรียกว่าความผูกพันนะคะ
อืม อืม
ขนบธรรมเนียมการอยู่ร่วมกันนะคะเราก็เลยมองว่าเอ้ยสิ่งนี้เราเรียนรู้ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะมาพูดสิ่งเหล่านี้ในคนปัจจุบันเนี่ยอาจจะยากหน่อยในคนรุ่นใหม่นะคะ
อืม
อืม
ค่ะจริงๆฟังดูอะอาจารย์ไม่ได้ เติบโตมาท่ามกลางสมุนไพรนะบิวท่ามกลางการจัดการเรื่องธุรกิจเหมือนได้เรียนรู้ธุรกิจตั้งแต่เด็กเลยรวมถึง
อืม ค่ะ
การจัดการคน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็อาจจะรู้น้อยหน่อยว่าเอ๊ะตัวนี้ปลูกอะไรเพราะว่าเราคงตอนเด็กๆเราไปไม่ถึงแล้วก็อ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วจริงๆแต่ละสมุนไพรแต่ละที่เพราะว่าเรามีนี่เราทั่วประเทศเลยนะไม่ใช่ว่าเชียงใหม่
อืม
บางทีไปต่างจังหวัดเราก็ไปเดินดูไล่อยู่ตรงนี้พอตอนหลังคุณพ่อก็เลยเพิ่มในแง่ของไม่ต้องมาเป็นลูกไล่เราละไม่ต้องมาเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงให้ละ
อืม
อืม
ไปคอนแทคกันเลยไปจังหวัด
ค่ะ
อืม
นี้เรามีเพื่อนเขามีเพื่อนก็บอกให้เพื่อนไปจัดการดูแลแล้วเราก็เอาคอนแทคมานะคะ
อืม
ก็เลยเห็น
อืม
อืม
ภาพว่าโอ๊ยสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยคือไปทุกจังหวัดมีหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำให้เราเห็นแล้วว่า
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยร่ำรวยมาก ทรัพย์ในดินสินใน
อืม
นะทรัพยากรเรามากมายค่ะ
น้ำเลยคือ ใช่ทุกจังหวัดเอาอันนี้ก็ปลูกป่านี้ป่านี้แค่เอาคนไปดูน่ะเขาก็เลยบอกว่าโอ้โหจริงๆแล้วถ้าเราบริหารจัดการให้ดี
อืมอืม อืมอืม
อืม
นะคะทรัพย์สินทรัพยากรสิ่งที่มีอยู่ในประเทศไทยมหาศาลไม่มีคนไทยคนไหนอดตายเลยนะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
แค่
อืม
อืม
ไปตกปลาในบ่อสมุนไพรตรงนี้นะพืชตัวนี้ป่วยก็กินตัวนี้นะผักก็กินแบบนี้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นมาเห็นภาพแล้วก็จดจำมาตั้งแต่ในวัยเด็กว่า
ค่ะ อืม
ประเทศไทยรวยโอ้โห
ค่ะ
อืม
มันดีมากนะคะอะไร
อืม
อืม
ต่างๆตรงนี้นะคะ
อันนี้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาจารย์เข้ามาสู่ในแวดวงวิจัยเพื่อที่จะนำตัวทรัพยากรที่อาจารย์มองว่าโดดเด่นมากในบ้านเราเนี่ยอันนี้เป็นจุดเป็นแรงบันดาลใจสำหรับอาจารย์ด้วยไหมคะที่ทำให้เริ่มต้น
ใช่ ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอสุดท้าย
ทำ วิจัย ค่ะ
ตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้ว่าเราก็เรียนหนังสือมาพอโตมาเอ๊ะจะเรียนอะไรดี สมัยนั้นเขามีคณะเภสัชเขาบอกว่าหมอยา เรา
อืม
อืม
ก็โอ้เป็นหมอยาดีจังเลยรู้เรื่องยาเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่า ถ้าเราเป็นหมอเราก็ต้องดูแลคน ทีนี้ด้วยความที่เราอยู่เป็น ครอบครัวคนจีนคุณอานะที่สนิทกันขั้นก็บอกว่าเป็นผู้หญิงอย่าไปเป็นหมอเลยเหนื่อย เพราะฉะนั้นทำอะไรที่ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับชีวิตคนมากมายดีกว่า
<chuckles> เออ
เราก็ฟังมาเราก็เชื่อฟังเราก็เลยงั้นเราไปเป็นหมอยาดีกว่าเพราะจะได้
อืม
อืม
รู้ว่ายาเนี่ยคำว่ายาคือปัจจัยสี่ ยาสามารถรักษาชีวิตคนได้นะคะ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
เราก็เลยงั้นไปเรียนคณะเภสัช พอเราเข้าไปเรียนคณะเภสัชเราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะพืชสมุนไพรตัวนี้ที่เราซื้อขายเยอะแยะมากมายเนี่ย
อืม
มีสรรพคุณอะไรบ้างคราวนี้เราก็โอ้โห
ค่ะ
happy ละเหมือนกับเป็นมี encyclopedia ที่ทั้งโลกมาให้เราเรียนรู้เรา
อืม
อืม
สามารถเปิดค้นตำราได้ทำไมคนต้องใช้สมุนไพรตัวนี้รักษาโรคนี้ทำไมสมุนไพรตัวนี้กินเพื่ออะไรต่างๆตอนนั้นก็เหมือนกับเป็นขุมทรัพย์ที่ถูกไขถูกเฉลยมาว่า
อืม อืม
ค่ะ
เหตุผลเบื้องหลังคืออะไรนะคะเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้น
อืม
ในช่วงที่เรียน เภสัชนะคะตอนนี้ที่เราเรียนก็เภสัช คณะเภสัช มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อืม
พอเรียนเสร็จโอ้เราเก่งจังเลยเรารู้ดีละ เอ๊ะแต่ความรู้เราอาจจะรู้ไม่พอ ก็เลยไปเรียนต่อปริญญาโททางด้านเภสัชอุตสาหกรรมคือการที่
อืม
อืม
เอามาทำในแง่ของให้เป็นอุตสาหกรรมไม่ได้เพราะว่าเราเห็นภาพอุตสาหกรรมสมัยที่คุณพ่อทำมาอุ้ยเขารวบรวมได้เป็นตันๆถ้าทำน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่าอาจจะไม่สามารถอยู่ในระดับอุตสาหกรรมได้
อืม
อืม
ก็เลยไปเรียนต่อปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกทางด้านเภสัชอุตสาหกรรมเลยนะคะ
อืม อ
ค่ะ
พอเรียนเสร็จเรารู้ละเราเก่งมากตอนนั้นสมัยนั้นโลกเราคงเล็กนะคะเราก็เลยมั่นใจว่าเราเก่งมากนะคะพอเรียนจบปริญญาเอกนี้ที่สุดละนะคะแต่พอเราออกมาทำงานเรายังเห็นโลกกว้างอีกเยอะเลยนะว่าไอ้ความรู้ที่เรามั่นใจว่าเราเก่งที่สุดแล้วล่ะจบปริญญาเอก
ืม
PhD ทางด้าน Industrial Pharmacy นี่โอ้โหฉันแน่นะคะ
อืม
แต่พอออกมาอยู่ในอุตสาหกรรมก็เลยทำให้เห็นอีกหลายอย่าง ว่าโอ้โห การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเราเก่งเราเป็นนักวิชาการที่เก่งเรารู้ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับสมุนไพรในประเทศไทยแต่
ค่ะ
อืม
การที่เราจะเอามาพัฒนาใช้เนี่ยมันยังมีกฎระเบียบข้อบังคับ การเรียนรู้ความสามารถในการที่เอาออกมาใช้ในเชิงอุตสาหกรรมอีกมากมายที่เราต้องเรียน
อืม
อืม
รู้
อืม
รวมถึงถ้าเราจะเอาออกมาในระดับอุตสาหกรรม เราบอกว่าเราเก่งคนเดียวไม่ได้เราต้องไปเปรียบเทียบกับใครเราต้องไปเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
อืม
แล้วใครมีบ้างญี่ปุ่นมีไหมยุโรปมีไหม อเมริกามีหรือเปล่าจีนมีไหมหรือใครเป็นแบบไหนนะคะ
อืม
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราทำให้ได้มีโอกาสในการศึกษาว่า
อืม
ค่ะ
เราเนี่ยเทียบกับระดับโลกเป็นอย่างไร
อืม
อืม
นะคะเพราะว่าเราจะไปเทียบเราทำเองเราก็บอกของเราดีที่สุดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็การทำของเราจนไปถึงระดับสากล เป็นอย่างไรบ้างอันนั้นก็เป็นจุดที่ ตั้งแต่พอออกมาปุ๊บก็ได้มีโอกาสไปเป็นอาจารย์อยู่คณะเภสัชมหิดล
ค่ะ
อ๋อ
13 ปี
อื
นะคะ
โอ
ม
ช่วงนั้น้เราก็ได้เรียนรู้งานวิชาการ เรียนรู้งานวิจัยสมัยนั้นเนี่ยมันก็จะมีเงินวิจัยที่เอามาปิดทำงานวิจัยจริงๆจัง
ค่ะ
อืม
ๆได้ใช้เงินวิจัยในส่วนของแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา
อืม
ที่มาเรียนด้วยมีหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทที่เราได้ทำวิจัยโดยมีนักวิจัยร่วมกัน นะคะ
อืม
ก็อีกประมาณ10
อืม
กว่าปี ช่วงนั้นก็ทำให้เราเห็นแล้วล่ะว่า
อืม
พืชสมุนไพรที่สมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่ทำเนี่ย เหตุผลที่เขาเอามาทำเพราะอะไรถ้าเราจะไปพิสูจน์เพราะเราจะต้องไปบอกต่างชาติบอกทุกคนในภาษาวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นึกไหมฮะว่าสมมติเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีเราต้องบอกว่าสารสำคัญชื่ออะไร
อืม
อืม
หน้าตาเป็นแบบไหน
ค่ะ
ปริมาณเท่าไหร่และพิสูจน์ได้อย่างไรว่ามีจริง
อืม
อืม
สิ่งเหล่านี้ถึงจะเป็นสากล นะคะ
ค่ะ
เพราะไม่ใช่ว่าเอาตำรับ
อืม
4-5 ตัวมาผสมผสมกันแล้วบอกไอ้สมัยโบราณเขาก็จะบอกเขียนแบบนี้เราก็ต้องเอามาดูว่าเหตุผลที่เขามาผสมเพราะอะไร
อืม ค่ะ
แต่ละตัวที่ให้กับคุณมีสารสำคัญอย่างไร
อืม
ในปริมาณเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือ
อืม ค่ะ
ความเป็นในแง่ของวิทยาศาสตร์และสากลที่เอามาตอบโจทย์สมุนไพร เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นอยากจะบอกว่าสมุนไพรไทยทุกวันที่ทางบริษัทเอามาใช้นี่คือสากลนะคะ เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทั่วโลกไม่สามารถปฏิเสธเราได้เพราะเรามีหลักฐานยืนยัน
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราไปติดต่อแต่ละที่เราก็จะพูดภาษาเดียวกันกับทุกประเทศว่า
อืม
ของเราเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
กับการที่เราเป็นอาจารย์นะคะอ๋อแล้วก็มีช่วงหนึ่งของชีวิตก็สนุกสนานด้วยความที่เป็นคนชอบเรียนรู้แล้วก็อยากสร้างสิ่งใหม่ๆแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราติดมาจากคุณพ่อคุณแม่
อืม
คือรู้เลยคุณพ่อคุณแม่เกิดมาเป็นผู้ให้ คือถ้าเขาไม่รักลูกเขาเลี้ยงลูกดูแลลูกมาได้ไม่ดีขนาดนี้เขาไม่รักคนที่เขาดูแลเขาเลี้ยงลูกมาลูกไล่เป็นพันๆคนเขาให้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งทำให้เราติดมาว่า
อืม
คนเราต้องรู้จักให้ก่อน
อืม
สอนคนก่อนแล้วถึงจะให้เขาไปเก็บเกี่ยวพืชมาให้เรา
ค่ะ
ให้อาหารเขาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นพอเราโตมาเราก็รู้ว่าเราไม่สามารถทำมีความสามารถเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงคนเป็นพันได้ในสมัยนั้นแต่เราจะ
อืม
ให้การศึกษา เพราะฉะนั้นความเป็นครูเป็นอาจารย์คณะเภสัชมหิดลมา10
อืม
กว่าปีเนี่ยเราให้ความรู้ให้การศึกษาสอนให้ทำวิจัย แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีโอกาสได้คุยกับทาง ท่านอธิการวันชัยสิริชนะนะคะว่าอาจารย์พันวิภาไปตั้งคณะ เภสัชที่เชียงรายไหมตอนนั้นเราก็นึกในใจว่าโอ้เพราะเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งใครจะไปเรียนเภสัชที่เชียงรายคะท่านอธิการ นะคะ คณะเภสัชในทั่วประเทศมีมช.เพจุฬามหิดลเต็มไปหมดนะคะทุกคนก็คงอยากไปเรียนคณะที่มีประวัติความเป็นมาที่ดี
อืม
นะคะก็เลยสุดท้ายก็เลยบอกท่านตั้งคณะใหม่เถอะเป็นคณะที่ มีธุรกิจในสมัยนั้นแสนกว่าล้าน 120,000 ล้านบาท แต่ไม่มีมหาลัยหรือคณะไหนสอนทางด้านนี้เลย
ค่ะ อืม
ท่านก็ถามว่าคณะอะไรก็เลยบอกว่าคณะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง
อืม
อืม
นะฮะพอคุยท่านอธิการก็โอ้
ค่ะ
บายไอเดีย ช่วงนั้นก็เลยคุยกับท่านว่าแล้วอาจารย์มาทำให้ได้ไหม ก็แอบนึกนะตอนนั้นอยู่กรุงเทพมีลูก <laughs> มีกรุงเทพโอ้ถ้าไปทำก็คงจะต้องไปทำที่เชียงรายนะแต่คิดถึงว่า แหมเราร้อนวิชาเหลือเกินเราว่ามันต้องดีมันต้องเป็นคณะที่ช่วยสร้างคนให้มาเรียนรู้และสร้างวิชาชีพให้
อืม
ค่ะ
เราก็เลย
ค่ะ
คิดอยู่7 วัน สุดท้ายตัดสินใจลาออกจากการเป็นข้าราชการนะตอนนั้นอยู่มหิดลเป็นข้าราชการ49ได้รอสอรองศาสตราจารย์ละ
อืม
ได้สายสะพายละอยู่ต่อก็อาจจะได้ตำแหน่งดีขึ้นแต่
อืม ลาออกเลยเหรออาจารย์
ถูกต้องเลย
โอ้
ลาออกแล้วก็ไปเป็น
ค่ะแล้วขึ้นมาเชียงรายเลยเหรอคะอาจารย์คะ
ขึ้นไปเชียงราย
อืม
แล้วก็เลยเป็นไปเขียนหลักสูตรไปร่างหลักสูตรของวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางของแม่ฟ้าหลวง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ๊ะแต่จริงๆแล้วถ้าเราสอนหลักสูตรปริญญาตรี4 ปี เพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาเรียนคณะเนี่ยสามารถจบออกไปแล้วทำวิชาชีพกับเครื่องสำอางให้อย่างถูกต้องไม่ใช่ทำผิดทำถูกหรืออะไร
ค่ะ
อืม
ต่างๆเริ่มตั้งแต่งานวิจัยเริ่มตั้งแต่
อืม
อืม
สร้างสูตรเริ่มตั้งแต่ถูกกฎหมายเริ่มตั้งแต่ตรวจสอบคุณภาพต่างๆ4 ปีอันนี้คือพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
แต่แล้วคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางอยู่เดิมล่ะบางคนไม่เคยมีเรียนรู้มาเลยก็เลยเปิดทีเดียวร้อนวิชาเปิด2หลักสูตรหลักสูตรปริญญาตรีอยู่ที่เชียงราย
อืม ค่ะ
เรียน4 ปีหลักสูตรปริญญาโทอยู่ที่กรุงเทพ
เออ
อืม
ให้คนที่จบปริญญาตรีอยู่แล้วไม่ต้องสาขาวิเครื่องสำอางเพราะยังไม่มีในประเทศไทยเราคือหนึ่
ค่ะ
งในประเทศไทยหนึ่งในเอเชียด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็เลยบอกว่าคนที่เรียนจบปริญญาตรีมาแล้วหรือคนที่มีเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเครื่องสำอางมาอย่างน้อย3 ปีมาเรียนได้
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่คนก็จะเป็นคนที่ทำประกอบอาชีพอยู่แล้ว
อืม
อยู่ๆให้เขาลามาเรียน2 ปีเขาคงหยุดทำไม่ได้ก็เลยบอกกับเขาว่าให้มาเรียนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ค่ะ เออเป็นเหมือนภาคพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อ
พวกเจ้าของ
ใช่ไหมคะ
ใช่
แบรนด์อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะใช่เพราะโอ้เพราะ
ถูกต้องเลยค่ะเจ้าของโรงงานเจ้าของแบรนด์ดังๆมาเรียนเยอะมากเพราะว่า
ค่ะ เพราะจริงๆเติบโตมากเนาะธุรกิจเวชสำอางในบ้านเรา
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะอาจารย์ใช่
ค่ะ เพราะฉะนั้น
ในช่วงที่ผ่านมา
ในปีแรกเนี่ยเราก็จะรับนักศึกษาปริญญาตรีอยู่150คนที่เชียงราย รับนักศึกษาปริญญาโทประมาณปีละ100
ค่ะ
คนที่กรุงเทพ อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่สุดท้ายเราก็ใช้เวลาอยู่8
อืม
ปีในการเป็นคณบดีที่สร้างนะสร้างในแง่ของ
ค่ะ
การเรียนการสอนทางด้านนี้แล้วก็สร้างอาชีพทางด้าน
ค่ะ
วิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง
ค่ะ
อืม
ปีนี้แหละค่ะปีนี้รู้สึกจะเมื่อวานนะเมื่อวานจะเป็นวันที่ครบรอบ
อืม
20 ปีของคณะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
20 ปีแล้วเนาะ
20ปีโอ้
ครบ 20 ปีเราก็แอบปลื้มใจเพราะว่าเป็นคณบดีผู้ก่อตั้ง
ยาวนาน ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ
อืม
ทำให้มีทุกวันนี้เรามีลูกศิษย์ลูกหาเราอาจจะไม่มีลูกเลี้ยงเหมือนคุณพ่อคุณแม่แต่เรามีลูกศิษย์ลูกหาอยู่
<laughs> ในอีกหมู่อ๋อ
นะคะ มากกว่า หลายพันคนถ้านับปริญญาตรีน่า 3-4 พันคนปริญญาโท
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะก็น่าจะประมาณ 4-5 พันคนใน20ปีที่ผ่านมา
โอ้เยอะเนาะเยอะเนาะ
ใช่ วันนี้อาจารย์แบบเป็นตัวจริงเสียงจริงในแวดวงสมุนไพรไทยเพราะฟังประวัติอาจารย์คือตั้งแต่ทั้งชีวิตจริงๆเลยเนาะพี่
นะคะก็เลย
ใช
การแล้วก็
เกิดมา born
่
ทุกมิติครบลูปหมดเลยนะคะตั้งแต่เรียนรู้มาเด็กเรื่องของธุรกิจเรื่องของการวิจัยเรื่องของการสอนการสร้างหลักสูตรการสร้างคนให้ความรู้
to be
คนด้วย
ผู้คน ครบลูปมากเลยค่ะอาจารย์
นะ อ่ะอาจารย์ตอบคำถามก่อนเมื่อกี้การถามเอาไว้
ค่ะ ถามว่าสมุนไพร
<laughs> สมุนไพร ที่ Amazing ที่สุด
อะไรที่เจ๋งที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
อาจารย์จะบอกจริงๆไม่อยากจะบอกเลยว่า ทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรในประเทศไทยเจ๋งหมด
อืม
นะขึ้นอยู่กับว่าเรามาใช้สรรพคุณอะไร อ
ค่ะ
อืม
ย่างที่บริษัทเนี่ยเราทำมาของ SNPS เราเนี่ยเราทำวิจัยค้นคว้าสมุนไพรมาประมาณ25 ปีแล้วก่อนที่เราจะเข้าจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ
อืม
เรามีสมุนไพรที่พร้อมใช้งานได้ในปัจจุบันแล้วก็ดึงมาใช้หลังจากที่มีงานวิจัยเรียบร้อยแล้วเนี่ยมากกว่า405ชนิด นะคะ
อืม
ประมาณ405 ชนิดดึงมาใช้ได้ทันทีเลย
ค่ะเยอะมาก
ทีนี้เนี่ย ก็ อยากจะยกตัวอย่างตัวหนึ่งที่เรียกว่าเจ๋งมากแล้วก็เอามาใช้ได้เลยนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติเราพูดถึงกระชายดำ หรือ
อืม
คนได้ยินชื่อนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดังมากที่คนนิยมนะโอท็อปนิยมเอามาทำเป็นไวน์กระชายดำ
ค่ะ
นะคะ
ใช่
อันนี้ก็สมมติว่าจะเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวหนึ่ง ที่ยกตัวอย่างตัวนี้ก็คือสมุนไพรเนี่ยในประเทศไทยบางชนิดประเทศอื่นก็มีด้วยแต่สมุนไพรบางชนิดที่มีเฉพาะในเอเชียหรือสมุนไพรบางชนิดที่ เฉพาะ ในประเทศไทยอันนี้ก็คือหนึ่งตัวกระชายดำเนี่ยจะมีเฉพาะในประเทศไทยและอาจจะบางส่วนของลาวนะคะ
อืม อืม
อืม
ทีนี้ถ้าเราพูดสมุนไพรเนี่ย คนสมัยก่อนก็จะเขียนสรรพคุณอุ้ย ครอบจักรวาลซึ่งทำให้เราเอ๊ะทำไมสมุนไพรตัวเดียวใช้ได้เยอะขนาดนั้นเหรอแต่หลังอาจารย์ก็เลยไปวิจัยว่าโอ้โหทำไมคนสมัยก่อนเนี่ยเขาถึงเขียนว่าสรรพคุณสมุนไพรมันดีขนาดนั้น
อืม
มันจริงหรือไม่ ปรากฏว่าอะไรก็ตามที่เป็นภูมิปัญญาไทยนะคะหรือภูมิปัญญาพื้นบ้านเนี่ย จริงแล้วมีวิทยาศาสตร์รองรับได้หมดเพราะว่าในสมุนไพรเนี่ยสารสำคัญมันมีเป็นพัน
ค่ะ
item พันกว่าชนิด
อืม
เพราะฉะนั้นซึ่งขึ้นอยู่ว่าเราเอาชนิดไหนออกมาใช้ อาจารย์ก็เลยยกตัวอย่างกระชายดำนะคะกระชายดำที่อยู่
อืม ใช่ อืม
เป็นรากของต้นกระชายดำเป็นรากอยู่ใต้ดินต้องขุดออกมา
อืม
อืม
หั่นออกมาจะสีดำๆกระชายมีเยอะกระชายขาวกระชาย แดงกระชายดำต้องเป็นสีดำ
อืม
นะคะ
อืม
สารในนั้นมีมากมายสมมุติว่าอาจารย์สกัดเอามาหนึ่งตัวเอาคนโบราณเขาจะพูดว่ากินแล้วจะช่วยสรรพคุณเพศชายได้ดีสมรรถภาพทางเพศดีก็
อืม
อืม
ถูก เพราะมันมีสารตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายผู้หญิงกินจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่
อืม อืม
นะคะแต่ผู้ชายกินเนี่ยจะไปเสริมสร้าง
อืม อืม
สมรรถภาพแล้วก็เสริมสร้างสารตัวนั้นอาจจะไปกระตุ้นในเรื่องของฮอร์โมนเพศชายได้ดี
อืม
อืม
ก็มีสารตัวหนึ่งแยกออกมา
อืม
แต่ถ้าเอากระชายดำมาทำเป็นสารสกัดองค์รวม
อืม
ผู้หญิงและผู้ชายกินและเสริมภูมิต้านทานเสริมความแข็งแรงก็ได้
อืม
อืม
จะมีสารอีกตัวหนึ่งดึงออกมาแล้วสารตัวนี้มีฤทธิ์ในการเผาผลาญไขมันหน้าท้องเป็นไขมันที่โดยเฉพาะเป็นไขมันที่อยู่บริเวณพุงอะฮะหน้าท้อง
อืม
ได้ดีทีนี้
ค่ะ
คนไทยเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินสรรพคุณนี้เพราะว่า กลายเป็นประเทศญี่ปุ่น เอากระชายดำของเราแล้วไปสกัดสารตัวนี้ออกมา แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยทำเอาสารตัวนี้ที่ช่วยเผาผลาญไขมันหน้าท้องเนี่ยไปทำผลิตภัณฑ์ขายอาหารเสริมขาย แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์มากกว่า100ชนิด
อืม
โดยการใส่สารสกัดกระชายดำตัวเนี้ยเข้าไป แล้วทำให้ไขเผาผลาญไขมันหน้าท้องขายดิบในญี่ปุ่น
อืม
แล้วคนไทยไปซื้อกลับมาด้วยนะฮะ
อืม
คือต้องเอาเฉพาะสารตัวนี้ออกมาก็จะเป็นอาหารเสริมช่วยเผาผลาญไขมันหน้าท้อง
อืม อืม อืม
เอาผลิตภัณฑ์อีกสารอีกตัวหนึ่ง เอาไปผสมกับรู้สึกน่าจะเป็นกลุ่มขมิ้นชัน เป็นสารที่ชื่อว่าเป็นสารที่ช่วย anti hangover แล้วก็เหมือนญี่ปุ่นเขาจะเขียนว่ากินเหล้าแล้วไม่เมา
ค่ะ เออ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือกระชายดำที่สกัดออกมา กิน
ค่ะ
แสดงว่า
ก่อนกินเหล้ากินก่อนทาน
โอ้
แสดงว่ากระชายมันแบบ
เหล้าแล้วไม่เมา
ทานแล้วไม่เมา
สารพัดสารพัด
ใช่หรือเมาช้า
โอ้
สารพัดประโยชน์อืม
ลง ใช่ค่ะ
ค่ะ
anti hangover เขาเขียนเลยหรือเมาตอนเช้าตื่นมาไม่ปวดหัว
อื
เห็นไหมฮะนั่นกี่
อืม
ม
ชนิดละอันหนึ่งสมรรถภาพเพศชายอันหนึ่ง
ค่ะ
สลายพุง
สมรรถภาพของทั้งผู้หญิงผู้ชายอีกอันไขมันหน้าท้องอีก
สร้างภูมิต้านทาน
ค่ะ
อันก็เป็นช่วยในเรื่องของการ anti hangover กินแล้วเมา
สี่อย่างละ
อืม
ช้า
ค่ะ
หรือกินแล้วไม่ปวดหัวเวลาตอนเช้า
ค่ะ
อืม
แล้วก็สารอีกชนิดหนึ่งซึ่งอาจจะมีปริมาณไม่มากนักในกระชายดำต้องสกัดประมาณเข้มข้น 1,000 เท่า ก็จะเป็นสารที่ชื่อว่า
อืม
ไบโอเรตินอลไลท์ นะก็คือสารที่ออกฤทธิ์เหมือนเรตินอล
อ๋อ เรตินอลอืม
อื
วิตามิน A
มวิตามิน
แต่สาร
อืม
เอ
ที่ได้จากกระชายดำตัวเนี้ยไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองช่วยลดริ้วรอยได้เป็น
อืม
anti wrinkle anti aging ได้
อืม
แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็คุณสมบัติเหมือนเรตินอลเลยแต่ได้
อืม
อืม
จากกระชายดำเพราะฉะนั้นก็
อืม
ค่ะ
ไม่ระคายเคือง นะคนก็เอาไปใช้บริษัทเราผลิต
คือ คือเหมือนเป็นเรตินอลจากธรรมชาติถูกไหมอาจารย์
อา
ถูกต้อง
ใช
เพราะในบ้านเราเรตินอลไปเป็นเคมีหมดอืม
ไม่เหมือ่นเรตินอลเลย
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นเคมีเลยเห็นไหมคะ
อืม
นี่คือว้าวว้าวมากเลย Amazing มาก
จริง
แค่ตัวเดียวได้แบบเรียกว่าครอบคลุมแล้วในหลายมิติมากเลยนะอาจารย์เนาะ
ตัวเดียว ใช่ค่ะ
อืม
สำหรับกระชายดำ
แล้วสิ่งเหล่านี้ถ้าเราสกัดขายนะราคาต่อกิโลถ้าเป็น ไบโอเรตินอลไลท์เนี่ยเผอิญของบริษัทสกัดแล้วเราตั้งชื่อว่า
อืม
B Go ก็คือ Black Black หรือ
อืม
Black B หรือ Black มาจากแล้วก็สีของเขามันจะสีเป็นทองเลยเป็นสีธรรมชาติเลยนะ
ค่ะ
glitter gold เราก็เลยเรียก B Go เนี่ยราคา
อืม อืม go
อืม
ขายกันเป็นหลักหลายหมื่นบาท ญี่ปุ่นเอาของเราไปสกัดขายในการเผาผลาญอาหารไขพุงหน้าท้องราคาก็เป็นหลักหลายหมื่นบาทต่อสารสกัด
ค่ะ อืม
อ๋อแล้วแถมให้อีกตัวหนึ่งค่ะซึ่งกำลังทำวิจัยอยู่ญี่ปุ่นก็ร่วมกับเราทำอยู่ ก็คือสกัดออกมาแล้วจะเป็นยา ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยลด LDL
โอ้อันนี้ดี
อัน
อืม
อืม
นี้ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพอเราจะทำเป็นยาเราจะต้องมี clinical trial เบื้อง
ค่ะ
อืม
ต้นเนี่ยลองใช้ละลดไขมันในกระแสเลือดได้ดีมากไม่ต้องไปซื้อยาซึ่งกินแล้วอันตรายเนี่ยอันนี้ก็คือมาจากสารสกัดกระชายดำอันนี้อาจจะอยู่ในขั้นตอนการวิจัยอยู่นะคะ
อืม บิว
อันนี้อยากจะเห็นภาพเนี่ยถ้าเห็น
ค่ะ
จ้ะ
เหมือนอาจารย์เนี่ย ทุกท่านเชื่อว่าทั้งสองท่านจะต้องคิดว่าเรารวยไหมคะประเทศไทยรวยไหมคะ
อืม
ร่ำรวย
ฮะ
ค่ะ
มาก
เพราะนี่คือทรัพยากรที่ที่อื่นไม่มีนะที่อาจารย์
ใช่
ถูกต้อง
บอกกระชายดำเนี่ยมีเพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้น
ใช่ ใช่
บิวเดี๋ยวต้องชวนอาจารย์มาคุยอีกรอบแล้วล่ะเรื่องแผนการเงินยังไม่ได้คุยเลยวันนี้แค่
ค่ะ ใช่ ยังไม่ได้คุยเรื่องแผนเกษียณแต่ว่าเราเห็นเลยว่า
ใช่วันนี้เราคุยแผนการเงิน
แล้ววันนี้เนี่ยแค่สมุนไพรยังไม่ได้ไปโลกของสมุนไพรเลยนะไปแค่แบบนิดเดียวอะไรอย่างงี้เออ
ใช่แต่ฟังเพลิน
เราคุยกันสนุกมากสองท่านน่ารักมากอาจารย์
สนุก ได้ความรู้มากแล้ว
อยากคุยใหญ่เลย
เออ
ก็เนี่ยจริงๆแผนเกษียณเนี่ยน่าคุยมากเพราะอาจารย์นี่คือ energy เยอะมากน่าจะเป็นต้นแบบให้กับผู้เกษียณหลายๆคนได้เป็นอย่างดีด้วย
ใช่ ของ คนที่พร้อมเกษียณแต่ไม่ยอมเกษียณอาจารย์อ่ะอาจารย์คนพร้อมเกษียณแต่ไม่ยอมเกษียณอาจารย์แบบเลี้ยวแรง
ใช่
จริงๆนี่นะข้อคิดของอาจารย์เลยนะฮะจริงๆทั้งสองท่านยังอยู่วัยทำงานแล้วยังวัยที่แบบยังมีพลังสูงฮะ
energy เยอะอืม
อืม
จริงๆสองท่านนี้คือวัยทำงานวัยเรียนรู้วัยเริ่มเห็นโลกกว้าง
ค่ะ
วัยของอาจารย์นี่อาจจะเห็นโลกกว้างมาเยอะแล้ว ถ้าถามว่าเกษียณอาจารย์ยังกลับคิดว่าถ้าอาจารย์เกษียณนี่ผิดต่อประเทศชาตินะ
<chuckles>
ไม่ใช่จริงๆนะอาจารย์เกษียณไม่ได้อาจารย์ต้องพยายามทำอะไรที่
เนาะ
อืม
support คนรุ่นเนี่ยนะทั้งสองท่านวิทยากรทั้งสอง
ค่ะ
พิธีกรทั้งสองท่านเราต้องเป็นคน support ทั้งสองท่านแล้วต้องเป็น
ค่ะ อืม
อืม
คนที่ทำยังไงก็ตามที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ในสมัยนี้เข้ามาทำงานให้ได้ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
เกษียณไม่ได้แต่เปลี่ยนบทปรับเปลี่ยนบทบาทเป็นคน
ค่ะ อืม
อืม
support เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหรือเป็นคน coaching นะคะจริงๆ
ค่ะ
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 อาจารย์ยังคิดเลยว่า ถ้าเกษียณนี้ผิดต่อประเทศชาติ
ได้ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวการนัดไปอีกรอบหนึ่งเพื่อนัดมาคุย
<laughs>
ได้เลยค่ะคุณ
เรื่องแผน
ได
การยิ
เกษียณ
้แล้วมาคุยเรื่อง
นดีเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เกษียณวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆใช่
โอ้คุยกันแป๊บเดียวหมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้รู้สึกว้าวกับอาจารย์ว้าวกับสมุนไพรว้าวกับเส้นทางชีวิตอาจารย์ไปด้วยเลยนะคะวันนี้ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเนาะเราได้คุยกันอีกนะคะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีเลย
ค่ะ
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 งั้นลากันไปเลย
ค่ะ
สวัสดี
วันนี้นะคะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ